จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับกับผมร้อยตรีเกิดเกียรติคงรุ่งจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่25ชื่อเล่นหมดกายครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านไปรับชมกิจกรรมที่ป่าชุมชนบ้านห้วยใหญ่นะครับซึ่งเป็นป่าชุมชนในพื้นที่ของตำบลสองพี่น้อง ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในตำบลสองพี่น้องนะครับ ที่ร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าผืนนี้ไว้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรม พาชมสำรวจพื้นที่ ของป่าชุมชนนะครับ จุดชมวิวรวมไปถึงกิจกรรมปลูกต้นไม้ภายในป่าชุมชนนะครับ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมทางบ้านไปรับชมนะครับ อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศข้างในนะครับ แต่ว่าการเดินทางนะครับ เราก็จะต้องอาศัยรถของชาวบ้าน ขึ้นไปบนป่าชุมชนนะครับ ซึ่ง เส้นทางจะเป็นค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ พื้นที่ของป่าชุมชนบ้านห้วยใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวและลานกลางเต็นท์ของป่าชุมชนนะครับ บ้านห้วยใหญ่ ซึ่งปกติก็จะมี นักท่องเที่ยว มากางเต็นท์ รับชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ครับตอนนี้นะครับก็เราก็อยู่กับ เหล่าผู้นำชุมชนนะครับ ที่เป็นแกนนำขับเคลื่อนให้เกิดป่าชุมชนบ้านห้วยใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรบกวนให้พี่นพรัตน์ช่วยเล่าถึงความเป็นมาของป่าชุมชนแห่งนี้นะครับ
ครับผมป่าชุมชนบ้านห้วยใหญ่นะครับ เป็นป่า ดิบชื้น ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้ เมื่ออดีตก็มีการเข้ามาบุกรุกแผ้วถางหรือหาผลประโยชน์ตัดไม้ทำลายป่านะครับแล้วก็ต่อมาทางหมู่บ้านเห็นว่าถ้า หากว่าปล่อยปละละเลยไว้ป่าแปลงนี้คงจะไม่เหลือนะครับ แล้วก็เลยร่วมกันทำโครงการป่าชุมชนนะครับเมื่อปี 2551 โดยมี ในขณะนั้นผมยังทำหน้าที่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่นะครับแล้วก็มีทางผู้นำหมู่บ้าน อบต.และผู้นำท้องถิ่นอะไรต่างๆเข้ามาร่วมในการทำกิจกรรมโครงการมาตั้งแต่นั้นมานะครับ ป่าชุมชนป่า บ้านห้วยใหญ่เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด303ไร่นะครับเป็นป่าดิบชื้นเป็นป่าดงดิบเดิมนะครับ ยังมีสภาพสมบูรณ์ ก็แทบจะ 100% นะครับ แล้วก็ เราก็มีการพัฒนานะครับทำกิจกรรมต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลรักษาป่าในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยมีทางทีม อบต.สองพี่น้องให้ความช่วยเหลือดูแลมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะปลัดอดุณี
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้นำหมู่บ้านก็ ทุกรุ่น เข้า มาดำเนินการเกี่ยวกับดูแลรักษาและก็พัฒนาป่าชุมชนมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อครับก็ เห็น มีจุดชมวิวมีลานกางเต็นท์นี่ก็คือมีนักท่องเที่ยวมาด้วยใช่ไหมครับหรือ
มีครับ แหล่งท่องเที่ยวนี่เราจะเปิดเป็นประจำปีอยู่โดยเฉพาะช่วงเทศกาล ใกล้ปีใหม่เพราะว่าตรงนี้อากาศก็ดีแล้วก็พอช่วง เดือนพฤศจิกาธันวามกรานี่จะมีหมอก
อ๋อครับ
จะมาชมทะเลหมอกแล้วก็มีคนมากางเต็นท์มากพอสมควรครับ
อืม ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการพาชมพันไม้ในพื้นถิ่นนี่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ๋อ วันนี้ก็ มีทั้ง ปลัดอบตสองพี่น้องนะครับ
ครับ
รวมไปถึงแกนนำรสทปผู้ใหญ่บ้านที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน ครับ ครับผม
อืม
พันไม้ต่างๆพวกนี้ ทางอบต.เขาก็มาสำรวจ
อ๋อครับ
ว่าเป็นไม้ชนิดต่างๆและไม้หน้าดินเป็นไม้อะไรไม้ยืนต้น
อืม
แล้วเราก็เคยทำโครงการบวชป่า
อ๋อบวชป่าใช่ครับ
บวชมาหลายปีแล้วแต่ว่าสงสัยคงจะต้องเอาออกแล้ว
ครับเพราะว่า
เพราะว่ามันรัดแน่น
ต้นขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
อืม ก็เหมือนโครงการบวชป่าบวชต้นไม้นี่ก็ คือที่เขาทำกิจกรรมนี่มันเพื่ออะไรครับการบวชต้นไม้เนี่ย
ก็เป็น เหมือนกับ เป็นวัฒนธรรมของหมู่บ้านนะเป็นเชิงเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า
เป็นการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติโดยสอดคล้อง
ให้เข้ากับ
หลักธรรมคำสอนกับ
ใช่ครับ
ศาสนา
กับศาสนาด้วย
อ๋อครับ
นะครับเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
อ๋อครับครับ
นะครับเมื่อทำพิธีแบบนี้แล้วทุกคนก็ดูว่ามันน่าเกรงขามขึ้นป่านี้ก็มีใครกล้าเข้ามา
อ๋อ
บุกรุกทำลาย
อ๋อ ครับ อ๋อนี่ต้น
ครับเนี่ยมีแต่เราจะมี
เนาะ ชื่อท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ครับ มันมีทั้งชื่อท้องถิ่นชื่อวิทยาศาสตร์
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้มะม่วงเลือด บ้านก็เรียกเลือดไฟต้นเลือดไฟ
เลือดไฟ
มันมีเหมือนกันนะ อ๋อลูกไฟกันแต่ว่าคนละพันธุ์
แล้วตรงนี้เราจะมีเส้นทางเดินเท้านะครับเป็นจุดแยกแล้วก็
อ๋อนี่เป็นจุดแยก ไปจุดชมวิว
ขึ้นจุดชมวิว นี่ก็เป็นไม้ป่านะครับไอ้พวกขนุนป่าเนี่ย
อ๋อ
ลูกขนุนป่าเนี่ย
ลูกขนุนป่าใช่ไหมครับต้นคือต้นนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
ครับ นี่ ขนุนป่าอยู่ต้นนี้ครับ
อ๋อ
ต้นใหญ่อะค่ะ
ต้นนี้ครับ
ลักษณะเหมือนขนุนบ้านไหมครับ
ไม่เหมือนครับขนุนป่าเนี่ย มันจะไม่มีเนื้อแล้วก็ลูกไม่ใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าไม้ประเภทนี้เป็นไม้ที่ว่าเขาใช้เนื้อไม้ ผลผลิตก็ น่าจะเป็นพวกอาหารสัตว์อย่างเดียว
อืมครับ
นะครับ ขนุนป่ามะม่วงป่ามะไฟป่า ก็มีอยู่หลากหลายทั่วพื้นที่สตอป่า
อ๋อ
แล้วก็ในพื้นที่ป่าชุมชนนี่ครับ ชาวบ้านสามารถมาเก็บผลผลิตไ
ไปประกอบอาหารไปอะไรได้บริโภคได้ใช่ไหมครับ
ปกินไปประกอบอาหารนะครับมีเหลือกินก็ขายได้
อ๋อ
ครับ
ครับ
เรามี โดยเฉพาะเหรียง
อ๋อ
แต่ละปีเนี่ยมีมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับ
ครับ
ครับปีนี้เหรียญก็ดกเพราะว่า
อืม
ดินฟ้าอากาศมันอุดมสมบูรณ์
ครับ
นะครับ
เข้ามานี่อากาศเย็นมากครับเช้าใช่ครับ
อากาศเย็นมากครับ บนนี้คือส่วนหนึ่งแค่นี้แต่ข้างล่างจะมีไม้ใหญ่ๆมากกว่านี้
ก็ อ๋อที่ว่าป้ายบอกดงไม้ใหญ่ใช่ไหมครับทางลง
ใช่ครับใช่ครับ แต่เราต้องใช้เส้นทางต้องใช้เวลาเดินไปหน่อยนึง
อ๋อครับ อืม
และหน่วยใหญ่นะครับจะมี ต้นรุกขมรดกของจังหวัดชุมพรอยู่ต้นหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันใช่ไหมครับ
ซึ่ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ สังเกตต้นไม้นี่ก็จะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับต้น
ครับ เมื่ออดีตมันก็มีบ้างนะไม้ที่ว่า ไม้ตะเคียนทองไม้พวกนี้ก็มีชาวบ้าน เอาไปใช้ประโยชน์
อืม
นี่รอยหมูนะครับเนี่ย
รอยหมูใช่ไหมครับ
นี่รอยหมูป่าเนี่ย
อ๋อ
นี่รอยหมูป่ารอยไก่เยอะ หมูป่าเยอะมาก
ครับอ๋อก็ป่าสมบูรณ์นะครับสัตว์
ครับ ครับ
ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
ดีอย่างหนึ่งว่าพื้นที่อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือเป็น ท้องที่ท้องถิ่นอบตเนี่ยเขาให้ความสำคัญ
อืม
เขาจะช่วยกันดูแล พัฒนาช่วยกันเมื่ออบตก็งบประมาณส่วนไหนที่พอจะเอามาช่วยในการบริหารจัดการได้ก็ เอามาช่วยกัน
อ๋ออันนี้
อันนี้ของกรมป่าไม้จากสุราษฎร์ก็มาทำเป็นแปลง
แปลงสาธิต อ๋อ
เป็นแปลงสาธิตไม้กินได้พวกนี้ก็ปลูกพวกใบเหลียง
เพื่อให้เป็นอาหารชุมชนอะไรนี้นะครับ
ครับครับพวกใบเหลียงพวก พริกไทยต่างๆแต่ว่าเนี่ยมันก็ ช่วงฤดูที่ผ่านมามันก็ติดแรง
เนียง
ครับ
อ๋อ
สตอเราเอามา
อ๋อ
ลูกเนียงอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่น
ใบเหลียงก็เป็น ผักพื้นบ้านของทางภาคใต้ของจังหวัดชุมพรใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยมีใบเหลียงมีลูกเนียงมีไอ้สตอพวกเนี้ย
อืม
เหลียง แต่ส่วนใหญ่ในป่าใหญ่เนี่ยเราจะเน้นในการ อนุรักษ์
ครับ
เพราะว่าการปลูกเสริมเนี่ย มันก็ ไม้บางชนิดก็ไม่สามารถจะขึ้นได้เพราะมันติดร่มเงาต้นไม้
ติดร่มเงาไม้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับนอกจากเนี่ยไม้พื้นล่างเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีกลอยนะครับ นี่กลอย
อ๋อกลอยที่เขา
นี่ครับนี่
พันหัวใช่ไหมครับ
ครับนี่หัวกลอยเนี่ย นี่ขุดแล้วหัวเท่าล้อรถยนต์นะเนี่ยไม่เล็กนะเนี่ยนู่นเอานู่นออกไปนู่น
ครับ อันนี้คือเถาของต้นกลอยใช่ไหมครับ
นี่ครับครับครับใช่นะเนี่ยกลอยเนี่ย ก็ชุมชนสามารถเอามา เก็บไปทำเป็นอาหารเป็นขนมเป็นอะไรได้
ครับ
ลอย
กลอย ก็มีพวกหน่อไม้พวกเนี่ยพวกเหลียงพวกอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านก็มาเก็บ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่
เนี่ยต้นครับครับ
ต้นนี้ใช่ไหมครับอ๋อ ต้นใหญ่มากครับอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ตะเคียนสามพรนั่นไงครับ
อ๋อ
ไม้บนป่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ตระกูลตะเคียน
ครับ
ตะเคียนทองตะเคียนสามพรตะเคียนทราย ตะเคียนหิน ก็ยังมี
อ๋อ
ขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดก
ครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็ลูกคำมรดกของแผ่นดิน
ครับ อันนี้ก็ จัดส่งประกวดโดย ท่านปลัดอบต.
อ๋อ
สองพี่น้องนะครับ
ครับ อายุของต้นไม้ก็300ปี
ก็ประมาณ300ปีครับ
ประมาณ300 ปี
ก็เป็น
ก็ได้ขึ้นทะเบียนตอนปี61ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเนี่ย ไม้ขนาดนี้มันก็ จะหาดูยากแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเทียน มาดูที่โคนเนี่ย
เป็นรูปทรงที่สวยงาม
ใช่ครับ ถ้าไปยืนใกล้ๆนี่สามารถเทียบขนาดได้เลยครับว่า
เรา
ใหญ่มาก
ยืนใกล้ๆเราเหมือนมดเลย
ครับ
นั่นแหละ ใหญ่เนาะใช่
ต้นก็ใหญ่มาก
เรียนได้รอบ
อืม อันนี้
มันคิดว่ามันเป็นตำแหน่งของไทยวะ
อ๋อ
อ๋อ
มันธรรมชาติของมันเลย มันจะขึ้นเลยจะเลื่อยไป
อ๋อ
ไม่รู้อะไรเรื่องนี้นะ
อันนี้นะครับเป็น จากที่สอบถามพี่นพรัตน์นะครับก็คือต้นไผ่เลื้อยนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ค่อนข้างหายากแล้วครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเราไปกันที่ไหนต่อนะครับพี่นพรัตน์
เราก็จะเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่
ครับเป็นป่าใหญ่ครับป่าไม้ใหญ่
ครับต้น ครับครับ ก็ ข้างล่างนี้ไม้จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและ
อ๋อครับ
ไม้จะใหญ่เดี๋ยวจะมีรอยหมีขึ้นต้นไม้อยู่
อ๋อมีรอยสักด้วยครับ
ผมน่า ครับน่าจะพ้นแล้วน่าจะเป็นต้นนั้น
อ๋อ
รอยเล็บหมีที่ว่าขึ้นต้นไม้
อืม
เนี่ยป่ามันจะเริ่มเนี่ยมีไม้ใหญ่มากขึ้นสมบูรณ์นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติตั้งแต่อดีตมาเลยเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะมีร่องรอยอยู่ ร่องรอยเนี่ยน่าจะเป็นประเภทไม้ตะเคียนทองพวกนี้
ครับ
เพราะก่อนหน้าที่เราจะมาทำโครงการป่าชุมชนเนี่ย
อ๋อ
ชาวบ้านมาหาไม้ไปทำบ้านบ้างอะไรบ้าง
ก็ยังหลงเหลือรอยอยู่ใช่ไหมครับ
แต่พอหลังจากเราทำโครงการแล้วเนี่ยก็ชุมชนก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
ครับก็ถือว่า
เขาก็จะไม่ขึ้นมายุ่งมาแตะเลย เพราะว่าเราขอไว้ว่าตรงนี้ยกไว้เป็นสมบัติให้ลูกหลาน
ครับ
ไว้ค่อย ไว้ได้ดูได้เห็นป่าเห็นต้นไม้ใหญ่บ้าง
ครับถือว่าของ
ก็ โอเคนะครับชุมชนก็
ครับชุมชนให้ความร่วมมือดีครับตำบลสองพี่น้อง
ให้ความร่วมมือดี ครับ แล้วก็เนี่ยผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็ ให้ความสำคัญกับตรงนี้
อืมครับ
ก็จุดท่าแซะตอนบนตรงนี้มีที่นี้ที่เดียวแหละที่เหลือป่าอยู่300 กว่าไร่เนี่ย
ครับ อ๋อ
ครับ เนี่ยเป็นเถากระไดลิงเนี่ยนี่
อ๋อหมายถึงอันนี้ใช่ไหมครับ
มันมีอยู่เถาตรงนี้มันไม่รู้ว่า จะถูกฟันหรืออะไรเนี่ยเมื่อก่อนมันมีตรงนี้เป็นเถาใหญ่อยู่
อ๋อครับ
เราไม่ได้เลื่อนป้ายไม้มันตายแล้ว
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่ารอยหมีต้นนี้หรือเปล่า นี่ มาถ่ายได้เนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นรอยหมีใช่ไหมครับที่ว่า
นะ
อ๋อนี่เป็น
เนี่ย
กรงเล็บเลย
อะไร กรงเล็บ กรงเล็บหมี
อ๋อ อันนี้นี่นะครับ
เนี่ยรอยก็ขึ้นมาเนี่ย
รอยเล็บ อืม
ก็ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ ก็2 เมตร <laughs> เกิน2 เมตรแล้วนะครับเวลาถ้ายืนแล้ว
<laughs> ก็เนี่ยคือธรรมชาติของป่าที่ว่า เราก็ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไม่มา
ครับ ก็ไม่ได้ไปรบกวนเขาใช่ไหม
นั่นก็นะ เขาก็อยู่ได้โดย หมูป่า เสือดำก็มีแต่เสือดำขนาดเล็กนะแต่ว่าประเภทช้างเสือโคร่งนี่ไม่เคยเห็น
อ๋อ ครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับยัง
ฮะไม่มี
อืม
มีแต่ว่าเป็นไม้เป็นสัตว์ขนาดเล็ก ก็
ตอนนี้ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับเห็นแต่ไกลเลย
ต้นนี่ไม้ใหญ่เข้าทางนี้
อ๋อ
แต่ไปถ่ายตรงนู้นก่อนก็ได้ตรงนู้นก็ไม่เล็กเหมือนกัน
ครับ
นี่
อ๋อ
ใช่ อันนี้เขาเรียก ถ้าทางใต้เขาเรียกปลักหมู
ขโมยครับ
หมูมันจะมาลงมาเนี่ยแหละ
รอยที่หมูป่าลงมาใช่ไหมครับ
จะมานอน มาคลุกดินกินดิน
อ๋อ
นะตอนนี้ต้นใหญ่
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านปลัดอบต.สองพี่น้องนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้นำทีมขององค์การบริหารส่วนตำบลมานะครับวันนี้ ของทีมของอบต.นี่มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราขึ้นมาเก็บข้อมูลพันไม้พันสัตว์นะคะแล้วก็พวกชีวภาพนะคะสิ่งที่เราเก็บเนี่ยก็คือพื้นที่ป่าชุมชนห้วยใหญ่เนี่ย นอกจากจะเป็นการดูแลรักษาของคณะกรรมการป่าชุมชนแล้วเนี่ยทางอบตเองก็เอาพื้นที่ตรงนี้เข้าสนองพระดำริในโครงการอนุรักษ์พันไม้เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
แล้วก็ ทุกปีเนี่ยเราจะขึ้นมาเก็บข้อมูลนะคะไม่ว่าเรื่องของพืชพันธุ์พืชสัตว์ชีวภาพอะไรพวกนี้นะแล้วก็รายงานให้กับ ศูนย์แม่ข่ายซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะแล้วก็แม่โจ้ก็จะรายงานต่อกับแม่ข่ายต่อมวลัยลักษณ์มออะไรต่อไปแล้วก็รายงานเข้าโครงการสวนของอนุรักษ์ที่สวนจิตนะคะตรงนี้ดังนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
ป่าเนี่ยที่มันที่อุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งชาวบ้านพร้อมใจกันเมื่อรู้ว่าทางอบตเนี่ยเอาเข้าโครงการพระดำริเขาก็จะช่วยกันดูแลแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อหารายได้เสริมให้กับหมู่บ้าน
อ๋อครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาให้เกิดรายได้ในชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า ตั้งแต่สังเกตทางขึ้นมานี่ถ้า เปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีได้เนี่ยก็จะเกิดรายได้ ให้กับชุมชนได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นรถนำเที่ยว
ค่ะ
นำมาส่งที่พื้นที่ป่านี้เดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจพันไม้กันด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ยินเสียงตะโกนนู่นอย่าตกใจนะเพราะพวกเรานี่เวลาลงไปเนี่ยก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอีกคนนึงจะไปคอยวัดต้นไม้วัดรอบวงวัดความสูงและพวกเราก็จะนั่งถาม
อ๋อ
พิกัดเท่าไหร่ และรอบเส้นรอบเท่าไหร่เท่าไหร่นี่คือเราก็จะ
อ๋อครับ
นั่นกัน
ก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นการทำงานของทีมอบตด้วยครับก็จะเป็นวัดรอบวงต้นไม้ขนาดต้นไม้แบบนี้ใช่ไหมครับพันไม้อ๋อ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ การชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าชุมชนห้วยใหญ่นะครับและมีการ บันทึกพันไม้ของ องค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้องนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนจากกันนะครับก็จะมีข้อคิดดีๆนะครับจาก พี่ท่านนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการช่วยอนุรักษ์ต่อ ผืนป่าต่อไปนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม ในการอนุรักษ์ป่าเนี่ยครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับราษฎรในพื้นที่นะครับว่า โทษ ของการบุกรุกทำลายป่า และประโยชน์ของการรักษาป่านั้นแตกต่างกัน เป็น คว้ากับดินเลยครับ
ครับ
การทำลายป่าเนี่ย ทำให้เกิดการชะล้างหน้าดินฝนตกเนี่ยฝนตกทีเดียวก็จะไหลตูมแล้วก็ไปท่วมบ้านข้างล่างนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรปกคลุมหน้าดินเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่ากรณีถ้าว่าเรารักษาป่าไว้เนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยน้ำฝนก็จะไม่ถึงหน้าดินเพราะมีไม้ทั้งไม้ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างแล้วก็ยังมีใบไม้รากไม้อยู่นะครับ แล้วก็ เมื่อเราให้ ชี้แจงให้ชาวบ้านเขาได้เข้าใจถึงประโยชน์และโทษในส่วนนี้แล้วนะครับเราก็พยายามจะชักจูงให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าในการดูแลป่าเพราะโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างนี้เรา ได้เข้าโครงการป่าชุมชนนะครับป่าชุมชนเนี่ยเมื่อเราทำโครงการแล้วชุมชนสามารถมีสิทธิ์เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาในการเก็บหาผลประโยชน์ในป่า
ครับ
นะครับโดยก็อยู่ภายใต้กฎหมายแล้วครับมีกฎหมายควบคุมไป ก็ ชุมชนก็ได้ประโยชน์ไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ทีนี้เราก็พยายาม พูดคุยทำความเข้าใจให้เขารู้จักหวงแหนนำชุมชนขึ้นมาดูป่าพาเที่ยวป่าแล้วก็เทียบความแตกต่างระหว่างป่ากับ พื้นที่ที่ไม่มีป่า
ครับ
นะครับให้เขาได้เห็นนะครับ แล้วก็ ส่วน เดี๋ยวตัดได้นะ ตัดได้ครับ ตัดได้ ในการ และโอเคครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ หน่วยงานในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่เป็นอบต.เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยเฉพาะณที่ตรงนี้นะเราเริ่มทำโครงการป่าชุมชนตั้งแต่ปี
ครับ
51ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้องนะครับนายกทุกสมัยเขาให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับ
อืม
ให้ความสำคัญในการถ้าขึ้นมา ร่วมกันพัฒนา อะไรต่างๆสถานที่ว่าเป็นที่พักผ่อนอะไรของหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะมีปลัดอบต.ปลัดอนุนีสมบูรณ์รัตน์นะครับเป็นตัวนำนะครับ ทุกนายกครับทุกสมัยขึ้นมานี้แล้วก็ผู้นำหมู่บ้าน ตั้งแต่เริ่มทำโครงการนะครับ ในขณะนั้นผมยังรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ผมเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการป่าชุมชนของจังหวัดชุมพรนะครับ
ครับ
ก็ประสานมาทางอดีตกำนัน สุพจน์ ว่าเนี่ย ป่าตรงนี้ของเราเนี่ยเราจะทำโครงการป่าชุมชนเนี่ยกำนันเห็นด้วยไหมกำนันสุพจน์เห็นด้วยแล้วก็ช่วยกันนะครับช่วยกันก็ทำโครงการยื่นไปกรมป่าไม้เมื่ออนุมัติโครงการแล้วทีนี้เราก็มาดูแลพัฒนาทั้งดูแลทั้งป้องกันทั้งพัฒนานะครับ
ครับ
ก็อดีตผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่สุพจน์ก็เป็นแล้วก็มาเป็นกำนันนะครับมีผู้ใหญ่นิรักษ์ดำคำนะครับแล้วก็มาถึงผู้ใหญ่บุญยิสาบัวเกิด ทุกคนให้ความ สำคัญตรงนี้มาตลอดนะครับตรงนี้ป่าเราถึงยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพื่อเราก็เน้นแล้วว่าเราทำเก็บไว้ลูกหลานเราต่อไปข้างหน้าได้ มีโอกาสได้ดูว่าเนี่ยป่าสภาพป่ามันเป็นแบบนี้ต้นไม้ใหญ่อยู่ยังไงแบบไหนนะครับเพราะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจของทางหมู่บ้านด้วยครับเพราะว่าบางทีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตรงนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมีที่พักผ่อนหย่อนใจนะมีป่าที่ให้เดินชมเดินเที่ยวได้ครับในส่วนนี้เลยครับแล้วก็เราก็ดูแลมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อครับ ครับ ก่อนจากกันนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับแล้วก็ฝากติดตามชมนะครับว่าครั้งหน้าเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา